สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านแตกตื่นเจอผีหลอกกลางดึกเห็นกันทั้งหมู่บ้านเรียกตำรวจมาดูคดีพลิกเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเงิบเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าชาวบ้านในเวียดนามต่างพากันตกอกตกใจอย่างหนักเมื่อทุกคนได้เห็นคล้ายผีสาวผมยาวใส่ชุดสีขาวบินอยู่กลางท้องฟ้าในเวลากลางคืนสร้างความตื่นตกใจกลัวอย่างมากก่อนจะเรียกตำรวจมาดูสุดท้ายคดีพลิกที่แท้เข้าใจผิดเต็มๆรู้ต้นตอยิ่งอยากตีมือโดยรายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองปิ่นเซียงประเทศเวียดนามซึ่งชาวบ้านทุกคนได้เห็นเป็นตาเดียวกันว่ามีร่างของสาวผมยาวบินอยู่กลางท้องฟ้ากลางดึกเป็นเวลานานก่อนที่จะมีชาวบ้านโทรเรียกตำรวจมาช่วยดูว่าจริงๆนั้นเกิดอะไรขึ้นงานนี้รู้ความจริงถึงกับเงิบอย่างหนักทั้งนี้ภายหลังทราบว่าแท้จริงแล้วร่างของหญิงสาวไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติแต่อย่างใดแต่เป็นว่าวที่มีชายคนหนึ่งเอามาเล่นในเวลาพลบค่ำและลืมเก็บด้วยความที่ภาพไกลๆมองไม่ชัดทำให้คนมองเหมือนมีผีสาวบินอยู่กลางอากาศและทำเอาชาวบ้านตกใจกันเพียบนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ